คำเตือนช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับกับช่องดงรถนะครับ คลิปนี้มาเจอกับ isuzu อีกคันครับสำหรับคนที่อยากได้รถเข้าไร่เข้าสวนคันนี้เหมาะมาก แนะนำคันนี้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูรายละเอียดของรถกันครับ
ขอส่งต่อให้คนชอบรถเดิมๆ ตัวถังบางๆ สีเดิมทั้งคันไม่เคยทำ ไม่เคยชนแน่นอน รถใช้งานในอุทยานเครื่องยนต์ดีมาก ทนทานสุดประหยัด น้ำมันเป็นเยี่ยม มีเล่มทะเบียนเอกสารให้ครบ พร้อมเล่มเลย วิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้นะคะ ดูรถตัวจริงก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน ไม่รับมัดจำนะคะ อันนี้ติดต่อทดลองขับได้ตามเบอร์ท้ายคลิปได้เลยค่ะ
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ รถคันนี้สีสันข้างนอกนี่มีบุบมีรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งานของรถเลยครับ ค่อนข้างจะลุยมาครับ แต่เจ้าของบอกว่ารถประหยัดน้ำมันมากครับ ตามสไตล์ isuzu นะครับ ความทนทานและความประหยัดยกให้เขาเลยครับ คันนี้เจ้าของถ่ายรูปมาไม่เยอะนะครับ คอนโซลหน้าและเบาะด้านหน้าไม่มีครับ เจ้าของบอกว่าวิดีโอคอลได้ครับ ก็เป็นการดีครับ ดูรถเบื้องต้นก่อนไปดูรถตัวจริง จะได้ตัดสินใจถูกครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายครับ อย่าลืมขอดูเล่มรถ ดูเลขเครื่อง ดูเลขตัวถังให้เรียบร้อยนะครับ ว่าตรงกันหรือเปล่า แต่ที่สำคัญนะครับ ผมก็จะย้ำเสมอว่าให้ไปจ่ายเงินกันที่รถนะครับ ไปเทสไปทดลองขับนะครับ จะเป็นการดีที่สุดครับ ด้วยความห่วงใยจากช่องดงรถครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 38,500 บาทครับ ราคานี้ค่อนข้างถูกครับสำหรับรถกระบะใช้งาน 1 คัน รถรุ่นนี้ราคาปัจจุบันซื้อขายกันครับ โดยประมาณการ 50,000 ถึง 80,000 บาทครับ รถคันนี้ทางช่องให้อยู่ที่ 4 ดาวเลยครับ ถึงแม้ว่าสภาพจะไม่ได้ครับภายนอก แต่ว่าราคามันได้ครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ